เปิดรายละเอียด สิบสาม ข้อหยุดยิงยุติการใช้อาวุธทุกประเภทวางกำลังในที่ตั้งใน ยี่สิบแปด กรกฎาคมไม่เคลื่อนย้ายเสริมกำลังเพิ่ม เผยแพร่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้านาฬิกาโดยผู้จัดการออนไลน์ เปิดรายละเอียดแนวปฏิบัติ สิบสาม ข้อตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชายุติการใช้อาวุธทุกประเภทวางกำลังในที่ตั้งปัจจุบันตามสถานะวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด ไม่เคลื่อนย้ายเสริมกำลังเพิ่มงดยั่วยุไม่โจมตีเป้าหมายพลเรือนกรณีมีความขัดแย้งกันด้วยอาวุธทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งสองฝ่ายจะหารือกันในระดับปฏิบัติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ วันนี้ เจ็ด สิงหาคม เฟซบุ๊ก ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์โพสต์ข้อมูลรายละเอียด สิบสาม ข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชา ดังนี้ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป General Border Committee GBC ไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญที่ประเทศมาเลเซียสองชาติเห็นพ้องข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อระหว่างกัน โดยมีสาระสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ยุติการใช้อาวุธทุกประเภทการโจมตีต่อพลเรือนเป้าหมายพลเรือนและเป้าหมายทางทหารในทุกพื้นที่และทุกกรณี สอง รักษาสถานการณ์วางกำลังในที่ตั้งปัจจุบันสถานะตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังและไม่มีการลาดตระเวนไปยังที่ตั้งของอีกฝ่าย สาม ไม่เพิ่มเติมกำลังตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา สี่ ไม่กระทำการอันเป็นการยั่วยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดการมีกิจกรรมทางทหารเข้าไปยังดินแดนเขตน่านฟ้าหรือที่ตั้งของอีกฝ่ายตามสถานะการหยุดยิงตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบแปด และไม่สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารล้ำออกไปนอกขอบเขตของฝ่ายตน ห้า ไม่ใช้กำลังต่อพลเรือนหรือเป้าหมายทางพลเรือนในทุกกรณี หก การปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวาการปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกจับกุมตัวการขอส่งตัวผู้บาดเจ็บมารักษาในสถานพยาบาลของอีกฝ่ายโดยจะขึ้นอยู่กับศักยภาพในการรองรับของสถานพยาบาลแล้วแต่กรณีสำหรับทหารที่อยู่ในความควบคุมของอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับการปล่อยตัวและส่งกลับประเทศหลังจากยุติการใช้กำลังโดยสมบูรณ์รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการส่งคืนร่างผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติโดยเร็วและจัดการศพภายใต้สภาพที่ถูกสุขลักษณะและด้วยความเคารพ เจ็ด กรณีมีความขัดแย้งกันด้วยอาวุธทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งสองฝ่ายจะหารือกันในระดับปฏิบัติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่เพื่อป้องกันการขยายตัวของสถานการณ์ แปด เห็นชอบให้เพิ่มในเรื่องของการปฏิบัติดังนี้ แปดจุดหนึ่ง ดำรงการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ แปดจุดสอง จัดการประชุม อาร์ บี ซี ภายในสองสัปดาห์นับจากการประชุม GBC ใน เจ็ด สิงหาคม หกสิบแปด แปดจุดสาม ดำรงช่องทางการติดต่อสื่อสารโดยตรงระดับรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองประเทศ เก้า งดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือข่าวปลอม ส่วนที่สองกลไกตรวจสอบการหยุดยิง สิบ ทั้งสองฝ่ายต้องดำเนินการตามผลหารือเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรวมถึงการหยุดยิงและการมีคณะผู้สังเกตการณ์จากประเทศสมาชิกอาเซียนนำโดยมาเลเซีย สิบเอ็ด เห็นชอบให้ บี ซี ในแต่ละพื้นที่ดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงโดยมีโดยมีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนซึ่งนำโดยมาเลเซียเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์โดย บี ซี จะพบกันเป็นประจำและส่งรายงานให้ GBC ตามสายการบังคับบัญชาของแต่ละฝ่าย สิบสอง ในระหว่างการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนที่มีมาเลเซียเป็นผู้นำจะใช้กลไกคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประเทศสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยและกัมพูชาทำหน้าที่แทนเป็นการชั่วคราว ส่วนที่สามการประชุม GBC สิบสาม ให้จัดการประชุม GBC ในหนึ่งเดือนหลัง เจ็ด สิงหาคม หกสิบแปด สถานที่จะตกลงกันภายหลังหรือมิเช่นนั้นการประชุม GBC วิสามัญจะถูก